ต่อไปนะครับ ทีมที่เข้าทำการแข่งขันรอบชิงอ่ะฟังดีๆก่อนนะจะมีสองสนามนะครับก็คือสนาม สนามหญ้าจริงเดี๋ยวนะหญ้าจริงหญ้าจริงสนาม F นะครับเป็นการชิง ยู สิบสาม ทีมมาดามแป้งกับทีมพ่อแม่ร่วมใจนักกีฬาเข้าแถวอ่าเข้าแถวนะเรียบร้อยนะครับโค้ชเออนุญาตให้เฉพาะนักกีฬาแล้วก็สตาฟที่มีรายชื่อนะครับได้สามคนที่จะเข้าไปในสนามนะครับ กองเชียร์นะครับเพื่อนเพื่อนเชียร์อยู่ด้านนอกสนามนะครับส่วน ยู สิบสี่ ยู สิบสี่ นะครับ คู่เอ้ยโทษทีครับ ยู สิบหก นะครับคู่ชิง ยู สิบหก สนาม G จะลงทำการแข่งขันพร้อมกันนะครับ ยู สิบหก สนาม G นะครับจะลงทำการแข่งขันพร้อมกันนะครับทีม การจนาพาณิชย์ เอฟ เอ็น เค ดับเบิลยู พบกับทีมปทุมพิษ ทีมปทุมพิษ X ผาแก้วนะครับ เข้าแถวให้เรียบร้อยเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับส่วนสนามโดมครับมาหรือยังครับน้องๆสนามโดม น้องๆสนามโดม U ยู สิบครับมาเข้าแถวเลยนะครับจะได้ recheck เรื่องของคุณสมบัติให้เรียบร้อยนะครับ สนาม F กับ G ถ้าพร้อมแล้วโค้ชเอจะเปิดตัวให้ลงสนามก่อน สตาฟให้วอแจ้งด้วยนะครับเช็คทั้งสองสนามนะครับให้เรียบร้อยนะครับ รอบรอบชิง ยู สิบ ยู สิบสาม นะครับที่สนาม F นะครับถูกต้องนะครับแล้วก็ ยู สิบหก นะครับที่สนาม G นะครับเสร็จจากคู่นี้แล้วนะครับเราจะกลับมาชิง ยู สิบห้า กับ ยู สิบสี่ แล้วก็จะมอบรางวัลที่สนามโดมพร้อมกันนะครับ พร้อมหรือยังครับ ไม่มีเลย รอรอกรรมการครับไม่ต้องรีบครับกรรมการครับ อ่าดู กรรมการก็วันนี้ก็ทั้งวันนะต้องขอขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับที่ ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับโดยความร่วมมือของน้องๆนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชด้วยนะครับที่ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับในการตัดสินนะครับ พร้อมแล้วแจ้งโค้ชเอด้วยนะครับทั้งสองสนามนะครับจะเดินลงสนามพร้อมกันนะครับ โอเคไหมครับ แจ้งโค้ชเอด้วยนะครับแจ้งโค้ชเอด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวโค้ชเอจะเปิดเพลงให้เดินลงสนามพร้อมกันนะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับคู่ชิงชนะเลิศอุบลแฟมิลี่สิงห์ฟุตบอลประจำเดือนมิถุนายนนะครับคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมมาดามแป้ง ชุดเสื้อสีเขียวนะครับพบกับทีมพ่อแม่รวมใจอะคาเดมี่นะครับอยู่ในชุดเสื้อสีดำลงทำการแข่งขันที่สนาม F นะครับส่วนอีกสนามหนึ่งนะครับเป็นการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีนะครับทีมคู่ชิงชนะเลิศได้แก่ทีมกาญจนาพานิช เอส เอ็น เค ดับเบิลยู นะครับพบกับทีมประทุมทิพย์เอส ผาแก้ว การแข่งขันของเรานะครับแข่งขัน ถ้าเสมอกันนะครับก็ต้องหาผู้ชนะโดยการดวลจุดโทษและจุดเตะโทษนะครับโดยคัดผู้เล่นไว้ในสนามห้าคนนะครับ โดยการยิงจุดโทษเราจะยิงไปแค่สามคนเท่านั้นนะครับกติกาเราปฏิบัติเหมือนเดิม อย่างที่เคยปฏิบัติมาทุกๆรอบนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬาทั้งสี่ทีมทั้งสองสนามหญ้าจริงนะครับคู่ชิงนะครับเสร็จจากรอบนี้นะครับเราจะกลับมาชิงคู่ชิง รุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีและรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปีตามลำดับนะครับ น้องๆ ยู สิบ นะครับ recheck ได้เลยนะครับ แต่ละทีมนะครับที่ตรวจสอบคุณสมบัติของนักกีฬาให้เรียบร้อยนะครับ
เขาได้เล่นหรือเราลูก ตังตังตัง แพงถอยกำแพง โอเค บังบังบัง พร้อม อาจารย์ขึ้นมาสิบนาทีสองทุ่มถึงตรง สิบนาทีสองทุ่มครับ ดีเซ็ตเร็วเซ็ตเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กันเนอร์กระจายแบงค์แบงค์ดึงมาเลยแบงค์ แบงค์ดึงคู่ต่อสู้ไป ดึงดึงดึงหันหน้าดูบอล แบงค์สายเอาแบงค์เร็ว ไปตามเชื่อมไปตามเชื่อมเร็ว ตาม โทษเพื่อนโทษเพื่อนถอยมา ดึงขึ้นมาอีกนะไปตังกับกันเนอร์นะกันเนอร์ ได้นะ มั่นใจเลยนะทีนี้นะ ดูตัวเฮ้ย กันเนอร์ไม่มีผู้ประกบ เก็บเอา อี ใหญ่กว่าแบงค์พาไปแบงค์ อี ตังให้ก่อนให้แล้วไปตัง เดี๋ยวเฮ้ย คนเดียว เห็นไหมเฮ้ย ตัง ตังให้แล้วไป ต้องไปเองแบงค์แบงค์เรียกคน ไปไปตัง ให้ยาว แบงค์พี่เอาแบงค์ บีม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 ลากไปบีมบีมตามให้สุดบีมตามสุดบีม บอกอาจารย์ นี่เราได้ลูกเราได้เราได้บีมบีมทีมเล่นทีม ยังเล่น แบงค์แบงค์แบงค์นี่ ทัวร์บีม มือมือระวังมือระวังมือ เขียว พลิกเอาแบงค์แบงค์พลิกไป ทีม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 เอาพักก่อนแป๊บหนึ่งเป็นไรเจ็บบอกมันวิ่งมันจบเลยมาไม่เป็นไรไม่มามากินน้ำก่อนเอาน้ำให้พี่ดูน้ำให้พี่ก่อน น้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ไล่เด็กเมื่อกี้รู้ไหมว่าเขาจะไป แล้วเข้าหูเวลาความเร็วที่หนูทำนั่นวิ่งมาแล้วก็วิ่งเลยใช่ไหม ไปเอาแดงเข้าไป ดีแบงค์พลิก
recheck เสร็จเดี๋ยวเราเข้าแถวนะครับ ยู สิบ แม็กตั้งแคปชั่นคู่ชิง ยู สิบ ด้วย
ตัวหลังเอ้ยตัวหลัง ไม่พวดลูกไม่พวด ตัวหลังตัวหลัง เราได้เราได้เราได้ ตังให้บอลข้ามหัว ให้บอล ไปแบงค์วิ่ง หันหน้าดูบอลนะลูกบูมบูม ดีมากเฮ้ยสองคนแบงค์ตามใจ ไปตังตามมาไปตังตามมาตามมาครับ ตามมาลูกตามไม่ชวดไปตาม ได้เปรียบเล่น เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ย วัวกว่านั้นแบงค์แบงค์ เดี๋ยว บูม ชัวร์กว่านั้นลูกตามตัวไป ไปตังช่วย ไปตังช่วยไปตังลูก คนตัวตัวเดียวกันเนอะ คนเดียวเฮ้ย ปันยิง
โอเคตอนนี้ยูยูสิบครับพร้อมแล้วมามาตั้งแถวเลยลูกมาตั้งแถวครับเรียบร้อยนะครับอาจารย์เรียบร้อยนะ
มาตามตามไปแล้ว
โอเค recheck เรียบร้อยขอบคุณมากเลยนะครับดีมากๆเลยครับเรา recheck เรียบร้อยนะครับคุณสมบัติของน้องๆนักกีฬา
ดู
อ่ามาเข้าแถวแล้วก็เดี๋ยวเดินลงสนามพร้อมกันนะครับ
เอาชนะไม่ได้ ดูเฮ้ย คนเดียวนะประตู ประตู ยาวดีมากไปตังเอาชนะได้ลูกเดินไป ดีดีป๊อปดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเขาเล่นแล้วเฮ้ยทุ่มผิดทาง ตังตังแบงแบงแบงไปอยู่แถวตัง ตามขึ้นมาเล่นข้างบนแบงเอาตัวนั้นให้อยู่นะ ตัวนั้นให้อยู่นะ นี่เอา เฮ้ย
ครับถ้าพร้อมแล้วแจ้งโค้ชเอด้วยนะครับ
แบงค์ถอยไปแบงค์
ผู้ชิง พร้อมนะครับอาจารย์โอเคนะครับสัญญาณไลฟ์สดพร้อมนะโอเคครับ
บูมช่วยนะบูม ยิงหมดไปเลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนอยู่ ตังตังพี่เอาตัง เราได้เราได้เราได้ อ่าตังตังไม่ต้องเตะตัง ตังมาตังไปเตะไปเตะกันเนอร์ไปเตะกันเนอร์ กันเนอร์ไปเตะ เตะรวมรวมนิ้วโอเคสามคนเจ็ดนะ ปุ๊บ สวย บุ้มใส่เลยบุ้ม บุ้มตามตาม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนให้เพื่อนรับก่อนเร็ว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  อย่าให้เขาไป ถ้าเขาไปนั่นนะเร็วกว่า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ชิงชนะเลิศนะครับอุบลแฟมิลี่สิงห์ฟุตบอลประจำเดือนมิถุนายนนะครับผู้ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปี เป็นการพบกันระหว่างทีม
ตามไปตามพี่เอาใจตังแล้ว ยิงมา
ทีมเหล่าเสือโก้กจูเนียร์นะครับอยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงินแดงพบกับทีม
คนเดียวเว้ย
พ่อแม่รวมใจอะคาเดมี่นะครับอยู่ในชุดเสื้อสีแดงดำ การแข่งขันของเราแข่งขัน ยี่สิบ นาทีนะครับถ้าเสมอกันในเวลาจะหาผู้ชนะโดยการดวลจุดโทษณจุดเตะโทษ ห้า คนนะครับ โดยคัดผู้เล่นไว้ ห้า คนแต่เราจะดวลจุดโทษไปแค่ สาม คนเท่านั้นนะครับเสร็จจากคู่นี้นะครับก็เตรียมรับมอบรางวัลนะครับจากทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ ส่วนสนามหญ้าจริงนะครับสนามหญ้าจริงตอนนี้ก็มีการแข่งขันในคู่ชิงนะครับคู่ชิงชนะเลิศ ยู สิบสาม อยู่นะครับ ยู สิบห้า เตรียมพร้อมด้วยนะครับ ยู สิบห้า คู่ชิง ยู สิบห้า ที่สนาม F แล้วก็คู่ชิง ยู สิบสี่ ที่สนาม G นะครับสตาฟแจ้งผลคู่ชิงให้โค้ช A ด้วยนะครับสตาฟของสนามหญ้าจริงครับเอาผลมารายงานโค้ช A ด้วย ผลคู่
ยาว
แข่งขันที่จะเข้าชิงชนะเลิศของรุ่น ยู สิบสี่ แล้วก็ ยู สิบห้า นะครับ
เล่นแล้วนะเร็วตามตามตามไม่พลาดนะไม่พลาดนะ ไปตามไปดิบอลจับไม่ได้บอลจับไม่ได้ เฮ้ยไปตาม เขียนคนเดียวเหนื่อยเฮ้ยตัวหลังตัวหลัง ตัวหลัง เฮ้ย เดินใส่ เดิน ตังไป เฮ้ย เฮ้ยบอลอยู่ตัวหน้าตัวเองไล่บอลดิ กูลืมไป ไอ้ตังถอยไปตำแหน่งเดิม ตังพี่เขาไปตัง อยู่หน้าเขาไว้ ตัวหลังตัวหลังเฮ้ย ภูดึงมาภูดึงมาเร็วภูหันหน้าดูบอลด้วยลูกภูไปไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกไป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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยมาถอยมาถอยมาจ๊อกมาจ๊อกมาลูกมาจ๊อกมาจ๊อกมาเฮ้ยอันนี้กับช่วยกันมาออกบอลให้ตังมัน ภูเล่นแบ็คซ้าย เล่นแบ็คซ้าย ดีตังพี่เราตังตัวใหญ่ตัง ตัวใหญ่ เย้ อย่างน้อยก็ได้จบโว้เล่นแบ็คเงี้ยวตรงกลางเยี่ยมคนนี้ อันเนอร์อันเนอร์กับ ไปตัง เอาตัว ตังตังดึง อันเนอร์อันเนอร์กับทีมอันเนอร์กับไปตัง ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปตัง ไปไปทีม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 มันวางเขามากมันมันมันไม่ทันเขาตังตังตังมาช่วยน้อง คนเดียวเฮ้ยตังนี่ ไปตังไป คนเดียวเพียง ไม่เป็นไรเอาบอลมาเล่นเอาบอลมาเล่นเอาบอลมาเล่นตังตังเอาตัง เอาเอาเอาเร็วเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยมามามาเร็วมาเร็ว ภูมิ เฮ้ยมาเร็ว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 นะ เฮ้ย ทีมทีมนิว กันเนอร์กับ ไอ้ตังตังตังกับแบงค์ เอาเลยยังมีเวลาเฮ้ยมีเวลาอยู่ลูก ไปไปเดินไปเดินไปเฮ้ยเดินเดินเดินนิ้วนิ้วเดิน นิ้วเดินนิ้วนิ้ว มามาไปได้นิ้วไปได้ไปได้ไปได้เฮ้ยมาวันนี้มาวันนี้เร็ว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  นี่นี่ ไปลูก ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดินใส่ให้เดินใส่ให้หมดเลย เดินใส่ให้หมดเลย อย่าถอย อันเนอร์เอา อันเนอร์ไม่ยิงมาลูก เราได้เราได้เราได้คอไปเฮ้ยยิงตัวเดียวยิงไปยิงไปยิงไปเลย ไปตาม คนเดียวนิ้วนิ้วคนเดียวลูกดีมาก เฮ้ยนิ้วนิ้วคนเดียวยิง ยิงเลยยิงยิง ไปตามเดิมไปตามดึงยิงเลยปล่อยทีเดียวเลยปล่อยเลยแลกเลยแลกเลย คนเดียว เอฟบอลเลยครับไปยิงเลย เอาเฮ้ยสองสอง ไปตั้งตั้ง ยิงให้หมดเลยไปตั้งแบงค์ ยาวเลย ถอยมาถอยมาลูกโทษเพื่อนถอยมาถอยมาไม่เป็นไร ไปมาเลย ตั้งขึ้นไปบนเยี่ยมขึ้นเลย นิวคนเดียวเลยนิวหน้าประตู เดินมาเฮ้ยไปเลย แดง ไปแล้วตัง เดียว เร็ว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  ไปตังขึ้นบนแบ็คตังไปกันเนอร์ไปแบ็คไปเยี่ยม เนียวเนียวเนียวให้ทีมเนียว ทีมหลังเข้าทีม กันเนอร์ เด็กขึ้นไปเนียวเนียวไปน้องคนเดียวไปเลยเนียวเนียวไปเลยบูมยืนพี่แดนพี่เนียวบูมพี่แดนพี่เนียวพี่เนียวไปลูกหมดเลย ไปเดียวเอาใหม่ดิตั้งใจกว่านั้นลูก นิวมีตัวเดียว นิวไป เล่นแล้วเฮ้ย นิวนิวเล่นแล้วนิวเร็ว ทีมเรียกบอลทีม ลุงเทียนเข้าไปตรงกลาง
คู่คู่ชิง U U สิบห้าให้ไปที่ประตูทางเข้าสนามตอนนี้เลยนะครับ คู่ชิง U สิบห้านะครับพรเพชรซิตี้เอ็กซ์รวมเพื่อน พบกับทีมเสียทองร้อยไร่นะครับให้ไปรอเข้าสนามทำการแข่งขันเลยนะครับคุณจะได้มอบรางวัลพร้อมกันนะครับ แล้วก็อีกคู่นะครับ U สิบสี่ ครับทีมราศี ทีมราศีสไลอะคาเดมี่นะครับพบกับทีมน้องยูฟ่า เอ็กภูผาทีเชิ้ตเสื้อพิมพ์ลาย ด่วนเลยครับคู่ชิงนะครับคู่ชิง U สิบสี่ ครับราศีสไล อะคาเดมี่ครับกับน้องยูฟ่าเอ็กซ์หัวทีเชิ้ตนะครับไปรอที่สนาม G ได้เลย แล้วก็ทีมพรเพชรนะครับพรเพชรซิตี้นะครับกับทีมเสียทองร้อยไร่